สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเราอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราก็เล่น map Thaiban city กับสตางค์คนดีคนเดิม
เราไปจกปูนกัน
<laughs> แล้ววันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเขาก็จะพาทุกคนมาเล่น map Thaiban city นั่นเอง ซึ่งเป็นฝีมือของคนไทยนะคะทุกคน มาโปรโมทหน่อย ถ้า ถึงเขาจะไม่จ้างก็เหอะ
เออ เออ
มาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกัน
ตัวสไลเดอร์
<coughs> หุ้ยตรงนี้มีเซเว่นด้วยอ่ะ
เราไปเป็นพนักงานเซเว่นกัน
เนี่ยมีเซเว่นด้วย
เข้าไปดูข้างในเซเว่นกัน ไม่ต้องเขาจะดูเซเว่น เราต้องไปเป็นสมัครเราผมมาเป็นพนักงานเซเว่นนะครับ
เอ้ย มีร้านทองไทยบ้านด้วยอ่ะ
ไหนอุ้ยทองใช้บ้านไปปล้นได้ไหมอ่ะ
<coughs> หุ้ยสตาร์บัค
ไอ้สตาร์บัค Amazing Starbucks
ปกติสตาร์บัคอันนี้สตาร์บัค
สมัครเป็นพนักงานด้วยทั่วไปเลยผมเป็นทุกอย่างแล้วตอนนี้
ตรงนี้ก็เป็นอาชีวะไทยบ้านนะทุกคน ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ เหมือนน่าจะเป็นแบบร้านตัดผมปะ
เออน่าเออนี่ไงร้านตัดผมใช่ใช่ใช่ผมมา
ใช่ปะ เออใช่ คือแบบหรูมากค่ะ
อิสกิบิเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไปดูโรงเรียนดีกว่า โรงเรียนคือแบบเฮ้ย ถ้าสมมติว่าเป็นโต๊ะโรงเรียนเราใช่ปะต้องมีรอยลิควิด
ใช่
จริงไหม
ใช่อันนี้ไม่มี
จริง ทำไมชุดนักเรียนชายเหมือนนะ แต่ทำไมชุดนักเรียนหญิงทำไมเหมือนโรงเรียนญี่ปุ่นเลยวะ
เออ
ไม่เป็นไรหรอก มีสองห้องเหรอ น่าจะมีสองห้องนะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหญิง อีกฝั่งนึงก็จะเป็นห้องน้ำชาย ตรงนี้
มีห้องหนึ่งกับห้องสองนะผมว่า
ใช่ ส่วนนี้ทำไมห้องพักทำไม เดี๋ยวนะ ห้องน้ำครู อ๋อ ตกใจนึกว่าห้องพักครูเป็นห้องน้ำ ตกใจหมด
ตอนนี้ผมไล่โจรจนผมขี้เกียจไล่โจรแล้วอะ
<coughs> เฮ้ย ตรงนู้นอะไรอ่ะ ไอ้สีส้ม
เป็นตำรวจที่ใส่
อ๋อขนส่งไทยบ้าน นะ
คือตีป่ะคะ
เป็นตาฮักปานนี่ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ มา ต่อไปอีกอันหนึ่งก็จะเป็น <coughs> ข้างหลังเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นต้นกล้วย เอ้ยตรงนู้นอะ อะไรวะ เพลิน น่าจะเป็นแบบพวกอะไรแบบ ร้านอาหารปะ
เรา เออน่าใจเนี่ยมันมีโดนตีด้วยอะ
เออ ใช่ โห เพลินมาก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสถานีตำรวจ เฮ้ยอันนี้ง่วงจอดพัก ส่วนนี้
ควงให้
ปั๊มเต่าทอง
เต่าทอง
เต่าทองเฮ้ยมีร้านส้มตำด้วยอ่ะ
อยากกินอ่ะ
ส้มตำพระพยาส้มตำ
บาท
เฮ้ยจำหน่ายปลานิล สดทุกวัน
โอ้จำหน่ายปลานิลสดทุกวัน
ขายปลาสดจากบ่อและปลาแม่น้ำอ๋อ อุ้ยพัดลมคือเล็กมากค่ะ
เอ้ยโดนใครครับบ้างโดนใครบ้างคะเนี่ย
โห ส่วนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารที่ มีแต่ผลไม้
มันใช่
เขาน่าจะแบบยังไม่ได้วางของปะส่วนนี้ก็จะเป็นแบบ
มันใช่
ส่วนนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำ
ใช่ห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชาย
ห้องน้ำปั๊ม
เอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อวานที่เราไปเอ้ยเมื่อวานที่เรามาฝั่งนี้เป็นห้องน้ำหญิงใช่ไหม
เออว่ะ
ซอนเฟล
เอ้ยอันนี้โรงพยาบาลไทยบ้านเนี่ยไทยบ้านจริงไทยบ้านมาก โหคือแบบ เหมือนแบบโรงพยาบาลสมัยก่อน ปะ แบบ โรงพยาบาลต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเออเพราะมันก็คือต่างจังหวัดไม่ใช่เหรอวะ
เออวะ เฮ้ยมาป้ามี
เออ
ที่เราจบเลยไปจบ
เหรอ
เนี่ย
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นนาทุกคนนี่ สวยมาก
เราอยากพาทุกคนไปหาปูนมากเลยอะ
เฮ้ยมีเปรย์ด้วยอ่ะนอนได้ปะ นอนไม่ได้อ่ะ
นอน อยากไปจกปูนจังเลยมั้ย
เอ้ยวัด
ในวัดมีปูนให้จก
อะไร
เจ้าวัด
อุ้ยมีอาตมาทำความสะอาดด้วยอ่ะ
อาตมาทำความสะอาดรองเท้าสีแดงเอ้ยรองเท้าสีฟ้า
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อาตมามีปูนให้จกปะ
<laughs> เฮ้ยนี่วัด โหเก่าแก่มากอ่ะ
วัด น่ากลัวมากถ้าแบบอุ้ยผมเจอโจร
จับจับจับ <laughs> โจรคือแบบวิ่งหนีสุดชีวิตอะ เอา มันหมดเวลาแล้ว
เออ ใช่ไปดูโอ้ยมีมวยมาป้างเรายังไม่ได้รีวิวมวย
เออนี่เป็น ที่แบบที่ฝึกมวยนะทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ สอสนินสนิท สิท ลิ้นเปลียเปรี้ย
เปรี้ยสนิทลิ้นเปรี้ย
อุ้ยมีแมวด้วย
ไหนเหมียว
เนี่ย
แมว แมวเฮ้ยเหมือนแมวบ้านเหมือนแมวบ้านที่สนุกโลกเลย
เฮ้ยซิกแพคเหรอจำหน่ายซิกแพคเหรอ
น่าจะแบบ
เอ้ยอันนี้กางเกง เห็นซิกแพคโอ้
กางเกงหอยแบบ ซิกแพคมีหลายชั้นมากเลยนะ
อุ้ยสตาร์
เอ้ยผมเปลี่ยนเสื้อ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไทยบ้าน
ใช่ ไม่อร่อยอย่าไปกิน
เฮ้ยเฮ้ยลองดูเมนูดีกว่า โหเมนูอ่านรู้เรื่องมาก
ไหนดูเมนูหน่อยสิอยู่ตรงไหนจ๊ะ
นี่นี่นี่ อยู่นี่อยู่นี่
เจอแล้วไหนดูเมนูสิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่สตางค์ดูนี้เห็นไหม
ไม่รู้อ่ะรู้เรื่องมากเลยอ่ะโคตรรู้เรื่องอ่ะ
เฮ้ยแบบเห็นแล้วเห็นแล้วน่ากินมากเลยอ่ะ
ไปจกข้าวเหนียวกันเถอะ
เออ
คน
ตรงนี้ก็มีไข่อาวุธ
ไข่อาวุธ
ปิด ปิดจ้าอกหักโดนทิ้ง
ปิดเจ้า
ตาตั้งร้านอาวุธปิดเพราะว่าอกหักโดนทิ้งมา เจ้าของร้าน
โอ้โห
อันนี้อะไรอ่ะ แอบปีนขึ้นไปได้ปะ อ๋อสถานีตำรวจ
หาในต้องลง
เออเรายังไม่ได้รีวิวสถานีตำรวจเลยโอ้ยโอ้ยติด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 
มันรอดแล้ว อย่าพาผม
โอ้ย
อย่าพามาไปจกปูนอ่ะ
เดี๋ยวไปจบ อันนี้ก็จะเป็นที่พักนักเลงอันนี้ก็จะเป็นห้องขัง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสมัครเป็นตำรวจนะอันนี้ก็จะเป็นหน้าสน.ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนน่าจะเป็นที่ทำการมั้ง ส่วนตรงนี้ ก็เหมือนกันแหละ ข้างบนน่าจะเป็นแบบที่กินข้าวปะ
น่าจะเราจะไปกิน
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงชาย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมน่าจะเป็นแบบพวกประชุมอะไรอย่างเงี้ย ข้างๆเพอเนี่ยเหรอจกปูนเนี่ยปูนที่จะ
ใช่
เหมือนโฟมเลยอ่ะ จริงป่ะเหมือนโฟมเลย เดี๋ยวนะตำรวจอยู่ใกล้ๆป่ะเฮ้ย ก็มีตำรวจอยู่ใกล้ๆเรานี่หว่าคือสตางค์
เฮ้ยผมไม่ฆ่าคุณหรอก
เหรอ
จริงๆ
แน่ใจ
สาบาน สาบาน
โอเค
เพราะผมไม่สามารถเป็นตำรวจได้แล้วผมไม่สามารถไปจบปูนได้เพราะผมเป็นตำรวจ ผมไปเปลี่ยน
สตางค์มันจะมีตำรวจมาไล่ผมป่าวะ
นี่ตอนนี้ผมเดินไล่มันก่อน เดี๋ยวไล่มันก่อน ผมเป็นพนักงานเซเว่นแล้วกันนะ ได้เลยได้เวลา
โอ้ my god อันนี้นาทีชีวิต
พนักงานเซเว่นได้เวลาจกปูน
ว้ายมีตำรวจมา ตำรวจไล่ผมว้าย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 
ประมาณ อะไรเดินเดินวิ่งไปเรื่อยๆมันวิ่งตามไม่ทันถ้ามันอยู่ข้างหลังเราอะ ไปแล้ว
นะ มันวิ่งไล่ตามผม
ปะปางขึ้นไปอยู่จุดที่สูงที่สุด
มันจะขึ้นตามไหม
เข้ามาฟัง
นะอยู่นี่ มันตามมาแล้ว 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 ไม่ทันน่ะ
ไม่มีคนเห็นว่าแบบคุณอยู่ข้างบน ก็อีกเราจกปูนตรงนั้นดิ ตรงแถวแถวปั๊มน้ำมันอะ ปั๊มเต่าทอง มีนะอยู่บนหลังคา
เนี่ยมันตามอ่ะ มีคนตาม
นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ตำรวจ
อ๋อ โอเคแล้วไป ตรงไหนตรงไหน
นี่อยู่ข้างบนนี้
ไหนวะ
ข้างบนร้านส้มตำอะ
ข้างบนร้านส้มตำ
ข้างๆข้างๆร้านส้มตำ
อ๋อ โอเค
นี่ ดูเหมือนเขาก็มาจกปูนเหมือนเราอะ
เออ
เฮ้ยจริงเขาจกปูนกับเรา
จกปูนจกปูน
ลอยไปฟังไปขึ้นมาบนนี้ขึ้นโอ๊ยตำรวจ ส้มตำ มาเร็วมาเร็ว นี่ คุณลองกดระดับที่3ดูนะ แล้วลองเดินดู ถ้ามันวิ่งเร็ว Let's go นี่มาสี่มาสี่ มาชุดอะไร ขึ้นไม่ได้ไหมมัน อะไรจ้า
ขึ้นไงอะเนี่ย
นี่กระโดดไปเลย
<coughs>
นี่รอดแล้ว แต่ไปอย่างนี้ก็รอด ตกใจ รอดแล้ว
จะโดนไหมอะ
พ่อไม่ได้ซื้อข้าวไป รอดพ่อผมรอดยังไงก็ต้องรอด เฮ้ยมาเราลงไปได้แล้ว
เย้
โอ้ยผมได้300 390
เหมือนกันอุ้ยมีคนขโมยเพียบเลยอ่ะ
เออว่ะ พี่พี่พี่ผมมาอยู่ด้วยพี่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  ขอจบคุณด้วยคน
มันวิ่งหนีหมดเลยอ่ะมันคิดว่าเราเป็น
แม่มันจกปูนเสร็จแล้วไง มันจกปูนเสร็จแล้วมันเลยวิ่งหนีมั้ง
อ๋อ
รู้หมด น่าจะกลัวเรา แต่แหละไปแหละ หรือตำรวจบางคนเขาอาจจะฉลาดนะขึ้นมาข้างบน
เออ
ไม่มีใครฉลาดมากกว่าคุณหรอก ห้าม
หนึ่งเย้
ไม่เป็นไรหรอกเรา สลับไปบ้านก็ได้นะ มาปางเห็นแบบผมโดนคุณโดนจับตลอดเลย
เออ
ตัวผมด้วยแล้วกันนะ
อืม
ผมเสียไป50 บาทเลยมาปาง
เฮ้ยมันมีเป็นพันเลยอ่ะ
ผมมันมี2,000
หืม
เพิ่มมา 5 บาทตั้งแต่ไหนวะ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
Goodbye.
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ถ้าใครอยากให้เราเล่นแมปอะไร ก็พิมพ์มาได้เลยนะ
แค่นี้
ใช่แล้ว วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย